สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลข6ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างกันนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลข6ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะสถิติในการเดินของเขานะคะก็คือ30งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ08นะคะ งวดต่อมานะคะออก14งวดต่อมานะคะออก58งวดต่อมาออก47งวดต่อมาออก92นะคะ งวดต่อมาออก80งวดต่อมาออกเบิ้ล55งวดต่อมาออก73งวดต่อมาออกเบิ้ล99งวดต่อมาออก71งวดต่อมานะคะออก65งวดต่อมาออกเบิ้ล99นะคะงวดต่อมาออก09งวดต่อมาออก30งวดต่อมานะคะออกที่16งวดต่อมาออกที่62นะคะงวดต่อมาออกที่เบิ้ล11งวดต่อมาออกที่67นะคะงวดต่อมาออกที่91งวดต่อมาออกที่46นะคะ งวดต่อมานะคะออกที่เบิ้ล66นะคะงวดต่อมาออกเบิ้ล44งวดต่อมาออกที่63งวดต่อมาออกที่14นะคะงวดต่อมาออกที่91นะคะงวดต่อมาออกที่85นะคะงวดต่อมาออกที่89งวดต่อมาออกที่61นะคะ งวดต่อมาออกที่09นะคะเสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะเด่นที่1 3 4 5 6 8นะคะผลรางวัลออกมาที่43นะคะ ก็เข้ามานะคะที่43นะคะสถิติ30งวดนะคะเรามาดูสูตรของงวดที่31กันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน10บนหน่วยล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ1บวก9เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก3นะคะ เท่ากับ7นะคะตัวแรก7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4นะคะ เราจะได้เลข6ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะ7 9 0 1 2 4นะคะเสร็จแล้วนะคะลุ้นมาครบ2ตัวล่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะ790นะคะ124นะคะในงวดประจำวันที่1มีนาคมนะคะ2567นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราไปจับคู่ชุดด้านหลังนะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่70 79 71 72 74 90 91 92 94 01 02 04 12 14 24นะคะ ถ้ายังไม่รวมเบิ้ลนะคะจะ15คู่ชุดไปกลับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาเบิ้ลนะคะ77 99 00 11 22 44นะคะ21คู่ชุดไปกลับนะคะรวมเบิ้ลแล้วนะคะในงวดประจำวันที่1มีนาคมนะคะ2567นะคะเดี๋ยวเรานำไปตัดนะคะกับแต้มรวม2ตัวล่างของเรานะคะ แต้มรวม2ตัวล่างของเรานะคะในงวดนี้เนี่ย แต้มนะคะ แต้ม3แต้ม3แต้ม4แต้ม6แต้ม7นะคะเรามาไฮไลท์ตัวที่ติดแต้ม3 4 7นะคะ3 4 6 7นะคะก็จะมีที่70นะคะ79นะอันนี้แต้ม8แต้ม8จะอยู่ที่แต้มรองนะคะแต้ม9ก็จะอยู่ติดแต้มรองเหมือนกันนะคะแต่ว่าติดดับ74แต้ม1นะคะแต้ม9ติดแต้มรองแต้ม0แต้ม1แต้ม3แต้ม1แต้ม2แต้ม4แต้ม3แต้ม5 3 4 6 7นะแต้ม6 แต้ม4แต้ม8แต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้ม8นะคะถ้าในเลข6ตัวมาครบ2ตัวล่างนะคะตัวเลขที่ติดแต้มนะจะมีที่70 79 94 04 12 24นะคะถ้าไม่เบิ้ลนะคะก็จะ6คู่ชุดไปกลับนะคะแต่ถ้าเบิ้ลด้วยก็จะ722ก็จะทั้งหมดนะคะ8คู่ชุดไปกลับนะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะเปรียบเทียบกับเลข5ตัวมาครบ2ตัวล่างที่แอดลงให้นะคะว่ามีคู่ชุดไหนนะคะเหมือนกันไหมที่ติดแต้มนะคะ34นะคะในนี้นะคะ34ในนี้ไม่มี3นะคะ47นะคะในนี้เหมือนกันนะคะในชุดนี้แอดให้เด่นที่47ด้วยนะคะในชุดนี้เนี่ยก็ให้เด่นเหมือนกันนะคะ40นะคะในนี้นะคะก็จะมีชุดเหมือนกันนะคะ70นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมีที่77นะคะ ที่ติดแต้มนะคะ นี่แอดเอาแค่ที่ติดแต้มนะคะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะที่เหมือนกันที่ติดแต้มแบบนี้แล้วกันนะคะก็จะมีที่70นะคะ74นะคะ04นะคะถ้าเบิ้ลนะคะก็จะมีที่77นะคะที่ติดแต้มนะคะส่วนชุดอื่นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถเลือกเล่นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆชอบ2ตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ